สวัสดีครับ แฟนๆกีฬาแฟนๆวอลเลย์บอล ผลการแข่งขันสรุปผลการแข่งขันให้ทราบรายงานให้ทราบครับศึกชิงแชมป์สโมสรโลกครับ ที่แข่งที่ประเทศจีนเป็นเจ้าภาพวันนี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศึกชิงแชมป์สโมสรโลกหญิงไปรยาคลับ Dti พบกับสปอร์ตเซ็นเตอร์ ทีมจาก สโมสร เวียดนามครับสปอร์ตเซ็นเตอร์วัน ก็สู้กัน ได้เซตแรก ทำท่าว่าจะง่ายไปรยา แต่แล้ว สปอร์ตเซ็นเตอร์วัน สู้ด้วยความสุดใจขาดดิ้นนะ ถือว่าทีมจากสาวเวียดนามนี่มาดีเหลือเกินในวันนี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ ตั้งแต่บ่ายโมงมานี่นะครับเริ่มการแข่งขัน มีสู้กันถึงสามเซตครับ ผลสรุปว่า มีดิวครับงานนี้มีดิว ผลการแข่งขันไปรยาครับ Dti ชนะสปอร์ตเซ็นเตอร์วัน เอส พี ซี สามต่อศูนย์ เซตครับผม ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง และดิวเซตที่สามชนะไป ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ผลสรุปไปรยาคลับชนะ สามต่อศูนย์ เซต เกือบไม่รอด ไปรยาคลับเกือบไม่รอดเกือบมีเซตสี่เซตห้า ขอนำผลการแข่งขันในกีฬาศึกชิงแชมป์สโมสรโลกมาเล่าสู่ฟัง มารายงานผลและติดตามนะครับ มีแข่งอีกจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมครับศึกชิงแชมป์สโมสรโลกหญิง ที่ ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนและพบกันใหม่ครับ